โหเลยว่าเพื่อนก็ไม่ได้เพิ่มโอ้ นะครับคนดู ต่อกันเลยนะครับ ไอดีนี้มันครบเครื่องกว่านะไม่จะปั้นนะ ไอดีนู้นมีทามามะก็จริงนะไอตัวนั้นนะ แต่มันไม่มีแบบยกเลิกอมตะทักษะอมตะมันคือมันเล่นยากครับคนดูนะ คนที่รู้ก็รู้กันดีนะไอเกมหานี่นี่ เวลาแบบมีตัวทะลุอมตะ skill แดงๆถ้ามันทะลุ มันเล่นดีอะ ผมว่ามันยิงลึกอยู่นะจริง จะเพิ่งอมพนำเลย มาเล่นก่อนดีกว่า เอาละไอดีกูอยู่ไส โอ้มันคือบ่เห็น ก็เพิ่มเพื่อนอะดี เอาบ่เห็นอีดีว่ะ เฮ้ยอะไรวะเนี่ยเฮ้ยเกม มึงหลอนอะไรอะ ดู29เอาลูกซื้อบักมาจาก โอ้นี่ก็ไอดีไกลกู เฮ้ย อีกไอดีหนึ่งอยู่ใสคือบ่เห็น ก็ต้องเพิ่มเพื่อนอะดิ เป็นแม่มึงยังเนาะ นี่ก็เห็นอยู่ดีๆห่าเอ้ย เกมแม่งอย่างดีอ่ะมันจะอัดคลิปซะหน่อย ก็อย่างนั้น เป็นยังมันคือบ่เห็นหัวหน้า เห็นแล้ว สร้างมัน ปล่อยตัวเดียว เมื่อกี้ผมเอาเกียร์ให้ดูยัง โอ้โหต้องเอาเกียร์ให้ดูแป๊บอันนี้เกียร์ฝั่งผมเล่นนะเกียร์ฝั่งผมเล่น ส่วนนี้เป็นเกียร์ฝั่งบอทนะครับ นี่มีแบบ พลังโจมตีกายด้วย250กว่า ลบ skill 47นี่ พลังโจมตีกาย300ภาพรวมก็คือตี skill 3 ล้าน ตีธรรมดา1.7 ล้าน ผมลืมเปลี่ยนทีมนะ AD เมื่อกี้ ฝั่งนู้นไม่ตายวะเฮ้ยอะไรวะเนี่ย เดี๋ยวผม reset ไฟก่อนแป๊บนึง ให้มันพัดสวนกันอย่างนี้เลย ฝั่งนู้น damage แรงกว่านะเห็นได้ชัดเลย แต่ผมจะลองแบบปั้นเป็นร่าง hyper ดูนะครับ โอ้โหเป็นพวกเกียร์ โอ้โหเกียร์แม่ง ฝั่งผมเกียร์ล่อยกว่านี่ เกินนะเฮ้ย เล่นสบูบเลยอะ เดี๋ยวผมเปลี่ยนเกียร์แป๊บนึงนะ ผมเปลี่ยนเกียร์แล้วนะคนดู เฮ้ยกดไม่ทันวะ แล้วฟัน โอ้โห ฝั่งโน้นแบบได้เปรียบเรื่อง damage นะ ผมว่าสู้ฝั่งโน้นไม่ได้เหมือนเดิมเนี่ย เห็นได้ซัดเลยว่า damage แบบ ต่างกันมากนะ ฝั่งผมยิงฝั่งนู้นไม่ตายเลยดูดิฟันไม่ตายเลย โอ้โหแพ้แน่เลย ไม่ตายสักตัวเลยอ่ะ ฟัน อะไรวะเนี่ยเฮ้ย ฝั่งนู้นไม่ตายเลยคนดู จริงๆนะฝั่งนู้นไม่ตายเลยอ่ะ เฮ้ย บอทโหดหรือเปล่าวะ อุตส่าห์เล่นเวลเท่ากันเนี่ย ฟันเข้าให้ เอื้อแตกแล้ว เจอกันคลิปหน้าครับร่าง hyper ผมจะลองอัพแบบเป็นร่าง hyper ลองไปสู้ดูนะครับนะ บ๊ายบาย